การปรับตัวของวงการบันเทิงเกาหลีหลังถูกประเทศจีนประกาศแบน จากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างเกาหลีกับจีนนะครับอันสืบเนื่องมาจากปัญหาทางการเมืองระหว่างทั้งสองประเทศส่งผลกระทบมายังวงการบันเทิงเกาหลีใต้ครับซึ่งอย่างที่ทราบกันดีครับว่าอุตสาหกรรมบันเทิงเกาหลีใต้เนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในประเทศจีนครับแต่เมื่อมีเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมืองระหว่างสองประเทศก็เลยส่งผลให้ประเทศจีนประกาศแบนสื่อบันเทิงจากเกาหลีทั้งหมดครับซึ่งแน่นอนครับว่าทั้งคอนเสิร์ตและแฟนมีตติ้งของศิลปินเกาหลีหลายๆวงถูกยกเลิกทันทีหลังจากมีการประกาศแบนครับแต่นั่นก็ไม่ใช่ว่าจะสามารถแบนทั้งหมดที่เป็นศิลปินจากเกาหลีใต้ได้ 100% ครับเพราะเราก็ได้เห็นหน้าตาของสมาชิกไอดอลหลายๆวงไปปรากฏตัวอยู่ในรายการของประเทศจีนครับซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันครับว่าการปรับตัวของวงการไอดอลเกาหลีกับสถานการณ์ความขัดแย้งของทั้งสองประเทศเขาทำอย่างไรกันบ้างครับ เริ่มต้นจากเรื่องราวของภาพยนตร์และละครนะครับที่เคยถ่ายทำเอาไว้ก่อนที่ความขัดแย้งจะรุนแรงนะครับซึ่งทันทีที่รัฐบาลจีนประกาศแบนประเทศเกาหลีใต้และปิดรับสื่อบันเทิงส่งผลให้ทั้งภาพยนตร์และละครที่เคยมีกำหนดเอาไว้เนี่ยถูกเลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดครับว่ากันว่ามีละครและภาพยนตร์หลายร้อยเรื่องที่ต้องพับโครงการไปไม่สามารถออกอากาศได้ครับและนั่นรวมไปถึงภาพยนตร์ที่เป็นการร่วมทุนระหว่างจีนและเกาหลีอย่าง Catman งานที่มีไอดอลหนุ่มอย่างโอเซฮุนจาก EXO มาร่วมแสดงครับโดยกำหนดฉายในตอนแรกนะครับควรจะเป็นช่วงประมาณปลายปี 2017 ครับแต่เพราะปัญหาดังกล่าวนะครับส่งผลให้ภาพยนตร์เรื่อง Catman ไม่สามารถเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ปกติได้นะครับและมีการปรับเปลี่ยนมาฉายในแพลตฟอร์มออนไลน์แทนครับ จากวงการภาพยนตร์นะครับมาดูที่วงการเพลงแบบเต็มๆกันบ้างครับอีกสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับที่มีการประกาศแบนเกาหลีในจีนก็คือการนำเอาสมาชิกชาวจีนไปโปรโมทในจีนอย่างเต็มตัวครับโดยมีสมาชิกของทั้งวงบอยแบนด์และเกิร์ลกรุ๊ปจากเกาหลีนะครับที่เดินทางกลับไปประเทศจีนและเริ่มต้นรับงานเดี่ยวอย่างเต็มตัวผ่านสตูดิโอที่สร้างขึ้นเพื่อทำการโปรโมทและรับงานเดี่ยวในจีนให้แก่สมาชิกคนนั้นๆครับซึ่งการทำเช่นนั้นเนี่ยส่งผลให้หลายๆวงต้องทำการโปรโมทโดยขาดสมาชิกที่เป็นตัวแยกไปโปรโมทเดี่ยวในประเทศจีนครับและสิ่งที่ตามมาก็คือสมาชิกชาวจีนของบางวงเนี่ยหลังจากกลับไปทำงานที่บ้านเกิดก็ประกาศฉีกสัญญากับต้นฉบับที่เกาหลีเพื่อผันตัวไปรับงานในประเทศจีนอย่างเต็มตัวครับ นอกจากสมาชิกที่เป็นชาวจีนนะครับวงไอดอลที่มีสมาชิกเป็นชาวต่างชาติเนี่ยเรียกว่าได้เปรียบในการทำงานในประเทศจีนกว่าครับเพราะบางวงมีการส่งเสริมสมาชิกที่เป็นชาวต่างชาติให้ไปรับงานในประเทศจีนครับซึ่งแม้ว่าสมาชิกคนดังกล่าวจะเป็นส่วนหนึ่งของค่ายเพลงเกาหลีแต่หากว่าเป็นชาวต่างชาติก็ยังคงสามารถรับงานบันเทิงในประเทศจีนได้แบบไม่มีความผิดครับตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือกรณีของลิซ่าแบล็คพิงค์นี่แหละครับที่แม้ว่าตัวของเธอเนี่ยจะอยู่กับค่ายเพลงเกาหลีร้องเพลงเกาหลีแต่เธอเป็นคนไทยครับและด้วยความที่เธอเป็นคนไทยนี่แหละครับทำให้ลิซ่าสามารถเข้าไปทำงานในประเทศจีนได้แม้ว่าจะมีการประกาศแบนสื่อบันเทิงจากเกาหลีก็ตามครับ เรื่องของภาษาก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจครับจะว่าไปแล้วเนี่ยภาษาเกาหลีเหมือนว่าเป็นภาษาต้องห้ามในวงการบันเทิงจีนก็คงจะไม่ผิดนะครับเพราะนอกเหนือจากการจ้างงานของสมาชิกต่างชาติในวงเนี่ยให้ไปร่วมงานบันเทิงในฝั่งจีนแล้วข้อห้ามอีกข้อหนึ่งที่ดูเหมือนจะสำคัญไม่น้อยก็คือสมาชิกชาวต่างชาติสามารถพูดเป็นภาษาบ้านเกิดของตัวเองได้เลยครับแม้ว่าศิลปินดังกล่าวจะมีความสามารถในการสื่อสารในภาษาเกาหลีก็ตามนะครับเพราะรายการที่ประเทศจีนเนี่ยห้ามพูดภาษาเกาหลีออกอากาศเด็ดขาดครับ ดูเหมือนว่าการมีสมาชิกในวงเป็นชาวต่างชาติจะเป็นความได้เปรียบในการเปิดตัวในประเทศจีนนะครับพอข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยค่ายเพลงดังของเกาหลีอย่าง SM Entertainment ก็เลยมีการเดบิวต์บอยแบนด์เกาหลีที่มีชื่อว่า WayV ออกมาครับ WayV คือไอดอลเกาหลีที่ไม่มีสมาชิกในวงเป็นชาวเกาหลีเลยครับ โดยตอนแรกเนี่ย SM Entertainment มีแผนจะส่งยูนิตจีนในโปรเจกต์ NCT เข้าไปโปรโมทในประเทศจีนครับ เหมือนสมัย Super Junior M แต่เพราะมีกรณีการแบนสื่อเกาหลีในประเทศจีน ส่งผลให้สมาชิกชาวเกาหลีที่เคยวางตัวเอาไว้เนี่ยถูกปรับเปลี่ยนไปครับ และมีการวางตัวสมาชิกใหม่ให้เป็นชาวจีนและชาวไทย เพื่อสร้างวงบอยแบนด์เอเชียที่สามารถเข้าไปทำการโปรโมทในประเทศจีนได้ครับ ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะมีการออกมาประกาศยุติการแบนสื่อเกาหลีในประเทศจีนแล้วนะครับ รวมไปถึงสถานการณ์ค่อนข้างจะมีแนวโน้มดีขึ้นกว่าหลายปีที่ผ่านมา แต่ก็ดูเหมือนว่ารัฐบาลจีนก็ยังคงไม่เปิดรับศิลปินจากเกาหลีครับ อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่มีการประกาศยุติการแบนจากรัฐบาลจีนอย่างเป็นทางการครับ รวมทั้งสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เนี่ยก็ยังไม่สามารถควบคุมได้จนทุกอย่างเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ เราจึงได้เห็นเพียงสมาชิกชาวจีน และสมาชิกชาวต่างชาติของบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปจากเกาหลีมามีส่วนร่วมในวงการบันเทิงในประเทศจีนครับ แต่ก็คงอีกไม่นานแล้วครับ ถ้าสถานการณ์ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ เราคงได้เห็นประเทศจีนเปิดรับสื่อบันเทิงจากเกาหลีมากยิ่งขึ้นครับ รวมทั้งเราคงจะได้เห็นทั้งภาพยนตร์และซีรีส์ที่เป็นงานสร้างที่ร่วมทุนระหว่างจีนและเกาหลีเกิดขึ้นในอีกไม่ช้านี้ครับ